อะไรอยู่ในกระเป๋าน้ำสิ่งที่น้ำไม่ลืมก็คือ น้ำค่ะ ต้องพกติดตัวตลอดนะคะ น้ำเครื่องกรองน้ำจากเครื่องกรองน้ำอีสปริงค่ะ อะไรอยู่ในกระเป๋าของน้ำนะคะ ก็สำคัญที่สุดเลยที่น้ำต้องใช้ตลอดก็คือ เจลล้างมือแบบไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ ใช้แล้วนะคะ มือจะนุ่มมากเลย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ แล้วก็อะไรอีก จะเป็นโรลออนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ก็ต้องมีใช้โรลออนระงับกลิ่นกายกลิ่นเหงื่อ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ช่วงนี้อากาศมันร้อนแดดแรงนะคะ น้ำก็จะทานวิตามินซีต้านไวรัสโควิด แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเรานะคะ กระจ่างใสผิวสวยนะคะ ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ วิตามินซีตัวนี้ที่น้ำทานเลยนะคะ แล้วก็อะไรอีกอยู่ในกระเป๋าของน้ำนะคะ ก็จะเป็นขนมค่ะ เป็น Nutrition Bar นะคะ ขนมที่ทานแล้วไม่อ้วนค่ะ แล้วก็ไม่ลืมสุดท้ายนะคะ ก็จะมีในเรื่องของครีมกันแดดนะคะ เอาไว้ทาระหว่างวันที่น้ำใช้ประจำเลยนะคะ นี่ค่ะ มี SPF 50 บวก PA บวกบวกบวก 4 บวกเลยนะคะ อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้น้ำก็ใช้ประจำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เวลาหน้ามันนะคะ เราก็จะมีกระดาษซับมันค่ะ ซึ่งน้ำใช้ตัวนี้นะคะ ซับเหงื่อระหว่างวัน ชอบมากนะคะ กระดาษซับมัน นี่ค่ะ หยิบออกมาใช้ซับหน้ามันนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะอะไรเอ่ยอยู่ในกระเป๋าของน้ำอ๋อแล้วก็ตอนนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำเริ่มหิวน้ำก็เลยหยิบคอลลาเจนมาเพื่อที่จะมาทานที่โรงพยาบาลนะคะ ผสมกับน้ำเย็นที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะทานคอลลาเจนนะคะ ดูแลผิวคอลลาเจนของนิวทริไลท์ตัวนี้ค่ะ อันนี้ราคาทั้งหมดที่อะไรอยู่ในกระเป๋าของน้ำที่น้ำพกติดตัวไปทุกวันเลยนะคะ คือกระเป๋าน้ำก็ใบนี้ค่ะ